ครับเดี๋ยวจะพามาดู ลอบดักปูนะครับทำขึ้นใหม่นะครับทดลองนะครับ งาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คอยดูจะเข้าไม่เข้านะครับ เห็นงานนิ่มนะครับเพิ่งทดลองครับ เดี๋ยวเอาเหยื่อล่อเข้าไปครับ ใช้ซี่โครงไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะดักตรงนี้นะครับฝนก็จะตก ปูเยอะมากครับ นี่แหละครับ นี่ครับจะดักไว้อย่างเงี้ยครับ คอยดูนะครับดักอีกลูกครับ ตรงนี้ บนคะนาก็ยังมีนะครับเยอะเลย จะมาลอง ลอบใหม่นะครับ ว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ เห็นปูเยอะๆนะครับ ทำมาครั้งหนึ่งนะครับเขาไม่เข้าครับ เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับลักษณะงานะครับ เนี่ยผลิต ทดสอบนะครับ ทำมาไม่เยอะครับ2ลูกครับ เดี๋ยวเราก็จะลองดู นะครับอีกสักประมาณ ไม่เกิน30นาทีนะครับ เดี๋ยวจะลองมา ดูนะครับ จะเข้าไหม อย่าปกไว้ อีกสักพักเดี๋ยวค่อยมาดูครับ เนี่ยครับ ถ้าเขาโดนแดด เขาจะไม่ค่อย เร็วเท่าไหร่ครับน้ำร้อนครับเนี่ย แต่ปูก็เยอะ 30 นาทีก็น่าจะรู้ผลนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ เพราะทำแบบใหม่นะครับ น้ำแรงก็ไม่กล้าดักครับ ก็ต้องขอลองก่อนครับ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับ ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวสัก 30 นาทีนะครับ 30 นาทีแล้วผมจะลงมาดูนะครับ จะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ปูก็เยอะ แต่มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เพราะที่ผมลองนะครับ ลองอย่างเหมือนอย่างที่เขาทำทั่วๆไปนะครับ มันเข้าเหมือนกันครับ แต่เข้าน้อยมากนะครับ คือเข้าไม่กี่ตัวนะครับ หนึ่งลูกนี่ก็ประมาณสัก 10 ตัว อะไรเงี้ยนะครับ แต่วันนี้ทำงานแบบใหม่ ไปดูว่ามันจะเข้าเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ